เพลงต่อไปชื่อเพลงการลาออกสุดท้ายครับผม
มีการแอบถ่ายกันเลย
ฉันคงหมดแล้วซึ่งความอดทนเหนื่อยมาพอแล้วที่ต้องผจญเรื่องราวมากมาย เรื่องราวแห่งซวยที่มีในชีวิตไหนจะเรื่องงานไหนเรื่องรถติดต้องอดต้องทน มาถึงวันนี้มันคงต้องสิ้นสุด เมื่อทุกอย่างลุมล้อมเมื่อปัญหาคอยซ้ำเติม มาถึงวันนี้มันคงสิ้นสุด อยากจะหนี ไป ไม่เอาแล้วไม่ทนแล้วอยากจะขอลาออกจะขอลาออกก็ไม่ทำแล้ว จะทนแล้วอยากจะขอลาออกจะขอลาออกจริงๆ
ช่วยไปจับคุณให้น้องๆโรงเรียนมันก็แจกได้นะครับ
ใส่สูทผูกไทรีบขึ้นรถเมล์พอเรียนจบแล้วทุกคนเจอ หน้าเบื่อโคตรเซ็ง ความจริงที่ฉันนั้นต้องเผชิญโลกทุนนิยมมันหมุนด้วยเงินต้องอดต้องทน มาถึงวันนี้มันคงสิ้นสุด เมื่อทุกอย่างลุมล้อมเมื่อปัญหาคอยซ้ำเติม มาถึงวันนี้มันคงสิ้นสุด อยากจะหนี ไป ไม่เอาแล้ว ไม่ทนแล้วอยากที่ขอลาออกจะขอลาออกก็ไม่ทำแล้ว สุดจะทน อยากจะขอลาออกจะขอลาออก
รอมั่งอะไรมั่งเถอะยืนมองอยู่ตรงโน้นอ่ะกูไม่เห็นไงมึงก็น่าจะรู้ว่าเออเดินมาหาหน่อย ไม่ไหว
ไม่เอาแล้วไม่ทนแล้วครับอยากจะขอลาออกจะขอลาออกก็ไม่ทำแล้วอยากจะหนีไป อยากจะขอลาออกจะขอลาออกไม่เอาแล้วไม่ทนแล้วอยากจะขอลาออกจะขอลาออกก็ไม่ทำแล้วสุดจะทน อยากจะขอลาออกจะขอลาออกจริง